สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชยาธิราสายหงส์ชื่อเล่นชื่อน้องมิลเลี่ยนค่ะ วันนี้จะมาอ่านสระอำค่ะ ออำอำ ตออำตำ กออำกำ ทออำทำ สออำสำ คออำคำ จออำจำ ขออำขำ ทออำชำ พออำพำ รออำลำ นออำนำ ยออำยำ บออำบำ ลออำลำ ฟออำฟำ ดออำดำ วออำวำ งออำงำ พออำพำ ผอ ผออำผำ ปออำปำ มออำมำ ถออำถำ ฝออำฝำ พออำพำ ลออะ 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 ละ บออำบำ ละบำ
ระ
ระบำ ทออำทำ งออา นอ งาน ทำงาน ปออะกอ ปัก สระ
เอาตัวก่อนลูก
อันนี้ ชอช้าง ชออำชำ ปักชำ ขออำขำ ขออะ นอ ขัน ขำขัน นออา งอ นาง รอ ลอ รออำลำ นางรำ ตออำตำ ทอ ไอ ยอ ไทย ตำไทย สวัสดีค่ะ